สวัสดีครับเอ็มครับ โอเค เรามาเรียนกันต่อครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเทคนิคการจับลมในรูปแบบต่างๆมันมีอะไรบ้าง ทีนี้เดี๋ยวเราเกริ่นกันนิดนึงครับ การจับลมก็คืออานาปานสติครับ ที่ดีที่สุด ไม่ได้บอกว่าวิธีอื่นไม่ดีนะ ที่ดีที่สุดในความหมายของผมหมายความว่า เราไม่มีการขยับตัว ไม่มีการ ไปยึดติดกับที่ร่างกายเนื้อ แล้วทำให้เรา สามารถทำสมาธิได้ดี ก็คือพูดง่ายๆคือนั่งนิ่งๆครับ ก็คือการจับลมที่ ปลายจมูก นั่นเอง นะครับผม โอเค สุดท้ายเนี่ยปลายทางมันจะเป็นยังไงรู้ไหมครับ สุดท้ายเนี่ยปลายทางของเราเนี่ยก็จะ ไม่จับ ไม่บังคับลมครับ เราจะแค่วางสติไว้ที่ปลายจมูกนะครับ วางสติไว้ที่ปลายจมูกแล้วก็ทำหน้าที่แค่รับรู้ว่าลมมันมี status ปัจจุบันนั้นเป็นยังไง ลมแรง ลมเข้า ลมยาว ลมสั้น ลมค่อย ลมผ่อน ลมเร่ง พวกนี้ครับ เราแค่รับรู้อย่างเดียวเท่านั้น ไม่ต้องไป บังคับหรืออะไรมันนะครับ ทีนี้ เทคนิคการจับลม รูปแบบต่างๆเนี่ย หรือการใช้ลมในรูปแบบต่างๆนะครับ มันเพื่ออะไร จุดประสงค์ก็เพื่อเรียกสติกลับคืนมาครับ ไม่ว่าสติจะกำแข็งเกินไป หรือสติจะอ่อนจนง่วง จนจะหลับจนเคลิ้มเนี่ยครับ เพื่อ หรือเราเหม่อก็ตามนะครับ เราทำเพื่อ เรียกสติกลับคืนมา กลับคืนมาให้มันอยู่ในจุดที่มันควรจะอยู่ก็คือเรียกสติให้มันมาเป็นปกติ สติไม่แข็งไม่แน่นเกินไปหรือ ไม่ตึงเกินไปไม่ได้อยู่ด้านบน แล้วสติมันก็ไม่หย่อนเกินไป นะครับ ทีนี้มีอะไรบ้าง โอเค เราปกติเนี่ยเพื่อนๆที่ฝึกอานาปานสติจับลมเนี่ย เพื่อนๆก็จะ นั่งใช่ไหมครับ นั่งแล้วก็รับรู้ลมเข้าลมออก อย่า หายใจเข้าพุทหายใจออกโท อันนี้ไม่ใช่ครับ การทำสองอย่างจะทำให้สมาธิเนี่ยไม่ดีนะครับ เราแค่รับรู้เฉยๆว่าลมเข้า ลมเข้าลมออกเป็นยังไง เมื่อไหร่อะไร รับรู้แค่ปลายจมูกช่วงนี้ครับ เท่านั้นครับ ใช่ไหม เราก็ทำ เราก็ฝึกไปตอนแรก ทีนี้ถ้าเกิดมันเริ่มเหม่อ เริ่มง่วง เริ่มหลุดจากลมละ มันสติมันเริ่มอ่อน กรณีที่สติมันเริ่มอ่อนละ มันรับรู้ลมได้ไม่ชัดเจนละ ไม่ชัดเจน มันจะเริ่มค่อยๆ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 แล้วมันก็หลับไป อย่างเงี้ยครับ อันเนี้ย ให้เรา มันก็มีวิธีหลายวิธีหนึ่งอันดับแรกครับ เร่งลม เร่ง บังคับลมนะครับ เร่งลมเลย เร่งลม เพื่อเรียกสติกลับมาครับไม่งั้นมันก็จะหลับอยู่อย่างนั้น นะครับเร่งลมบังคับเร่งลม แล้วก็ใช้การ เร่งลมมันทำให้สติเนี่ยจากง่วงง่วงมันก็จะ กลับขึ้นมา ยิ่งเราเร่งยิ่งเราบังคับสติมันจะยิ่งตื่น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 ขึ้นมาเพื่อนๆก็ลองดูนะครับแล้วก็มีวิธีเช่นบังคับลมให้มันลากยาว ที่บอกว่าหายใจเข้าสุดปอด หายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออกยาวๆอย่างนั้นก็ทำได้ครับแต่กรณี เนี้ย จะทำเมื่อสติมันตึงหรือแข็งเกินไป นะครับ พอสติตึงแข็งเกินไปมันพูดง่ายครับมันคิดครับมันคิดมันฟุ้งซ่านมันรู้สึกไวไปหมดเฮ้ยอะไรอะไรนู่นนี่นี่นั่นคือมันตึงมันนอนไม่หลับเหมือนคนซัดกาแฟหรือซัดเครื่องดื่มชูกำลังมา 3-4 ขวดเงี้ยมันตึงตลอดแล้วครับ การจับลมปกติมันแทบจะทำไม่ได้ครับเพราะว่ามันฟุ้งซ่านมันคิดนู่นคิดนี่มันไวไปหมด ก็ให้เราบังคับนะครับบังคับให้ หายใจช้าๆค่อยๆช้าๆ หายใจเข้าช้าๆหายใจออกช้าๆทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าสติเนี่ยมันจะกลับมาอยู่สภาวะปกติที่เราคิดว่าอ๋อโอเค งั้นก็ไม่ต้องบังคับละปล่อยตามปกติแล้วเราก็ เอาสติไว้ที่จมูกแล้วก็เราก็จับการ หายใจของร่างกายตามปกติได้ใช่ไหมครับเมื่อกี้ใช่ไหมครับอันแรกใช่ไหมอันแรก สติมันเคิร์มสติมันอ่อนเราก็ เร่ง อาจจะบอกว่าโชกก็มันก็ได้นะครับจะเร่ง สติมันก็จะตื่นแต่ถ้าสติเรากำแน่นไป ตึงเกินไปนอนไม่หลับเราก็ช้าๆ เดี๋ยวเราก็ลองทำช้าๆดูเพราะว่า ตอนที่เรา ทำพวกนี้ครับ ร่างกายเราอาจจะมีการขยับหรืออะไรพวกนี้ไม่เป็นไรครับเรา อันนี้มันเป็นขั้นตอนการเรียกสติมันไม่ใช่ขั้นตอน การทำสมาธิขั้นตอนการทำสมาธิ มันหลังจากที่สติเรากลับมาพร้อมเหมือนเดิมละ ทีนี้มีขั้นตอนอื่นๆที่เราสามารถทำได้เช่นง่วงง่วง แล้ว โชกลมหรือบังคับลมยังไงเงี้ยมันก็ไม่ตื่นสักทีละ บางสำนักหรือบางครูบาอาจารย์ก็จะแนะนำให้กลั้นหายใจครับ กลั้นหายใจเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเกิดความกลัวขึ้นแล้วสติมันจะตื่น ถ้าเราง่วงแล้วแบบ ไม่ว่าจะทำยังไง ยังไงเนี่ยมันไม่รอดแล้วครับให้เรากั้นหายใจเลยครับ อดทนกั้นไปเลยครับกั้นไปเท่าที่เราจะกั้นได้ครับสติมันจะตื่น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 เพราะความกลัวครับ ตรงนี้จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นดาบสองคมแต่เป็นสิ่งที่เรา สร้างมันขึ้นมาเองความกลัวมันเกิดจากสิ่งที่เราทำมันก็เลยไม่มีปัญหาไม่มีใครมา ปิดปากเราใช่ไหมครับเรากั้นหายใจเราเองพอสติเราตื่นแล้วพร้อมแล้วเราก็แค่หายใจตามปกติ สำรวจตัวเองอ๋อสติพร้อมหรือยัง โอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็ฝึกต่อแต่ถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยเราก็อาจจะลองกั้นหายใจอีกครั้งเพื่อให้สติมันตื่นเต็มที่ นะครับมัน การที่ ค่อยๆ การที่เราฝึกแบบนี้ครับ เราใช้เฉพาะเทคนิคการเล่นกับลมเท่านั้น สำหรับสายอานาปานสติ สายที่ฝึกกับลมเราก็สามารถทำได้ครับส่วนท่านที่สติตามปกติเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรครับ จำได้ใช่ไหมครับ EP 2 EP 3 หรือ EP แรก EP แรกนั่ง EP 2นี่แหละ นั่นแหละครับการจับลม เนี่ยพวกนี้คือ ร่างกายเนี่ยเราปล่อยมันทำงานเราปล่อยมันหายใจตามปกติเรามีสติ รู้แค่ลมเข้าลมออกที่ปลายจมูก พอปลายทางของอานาปานสติเป็นแบบนั้นครับ จับไปเรื่อยๆครับทุกคนทุกท่านนะครับจับไปเรื่อยๆจับ รับรู้ลมอย่างตลอดแล้วร่างกายมันก็จะเข้าสู่สภาวะจำศีลใช่ไหมครับจำได้ใช่ไหมครับ EP แรกๆ EP 9 EP 8นี่แหละ นะครับมันก็พอเข้าอยู่สภาวะจำศีลแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจครับทีนี้ ปลายทางเมื่อเราเจอสภาวะลมหายแล้ว มันทำยังไงครับเราก็ย้ายฐานสติครับ เราก็ย้ายฐานสตินะครับ มาอยู่ที่ความรู้สึก มันจะมีความรู้สึกตอนที่ ลมเนี่ย ช้าร่างกายมันเริ่มเข้าสู่สภาวะจำศีลเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาจับที่ความรู้สึกที่มันเป็นสมาธินั้นนะครับแล้วเราก็รู้สึกมัน ตลอด ให้ตลอดอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับจนจบการฝึก เพราะว่าอะไรครับทำไมเราต้องย้ายฐานสติถ้าเราไม่ย้ายฐานสติสติเนี่ย ไปจับอยู่ที่ลมในขณะที่ลมมันสั้นมากเบามากค่อยมากแล้วเนี่ย สติมันจะจับไม่เจอครับ อาจจะเจอนิดนึงแต่จิตมันจะเกิดความกลัวเฮ้ยร่างกายไม่หายใจพอมันร่างกายไม่หายใจด้วยธรรมชาติ สัญชาตญาณของมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตครับเฮ้ยถ้ามันจะตายเสร็จปุ๊บมันเฮ้ยไม่ได้แล้วมันไม่หายใจมันจะพยายาม ดึงให้เรา ดันลมกลับมาดึงให้เราหายใจหรือพอมันไม่หายใจเสร็จปุ๊บเราไปเผลอทำอะไรครับไปเผลอกั้นหายใจ พอไปเผลอกั้นหายใจไปอีกอ้าวอันเนี้ยกั้นหายใจจริงละเราไม่หายใจละมันก็จะทำไงครับมันก็จะแก้ด้วยการหายใจเฮือกเนี่ย สุดท้ายแล้ว มันก็เป็นประสบการณ์ของเพื่อนๆนะครับ ก็ได้ครับเราก็ฝึกไปนะครับ อย่างที่ EP ก่อนๆบอกก็คือเราก็เข้าไปฝึกในสภาวะบ่อยๆนะครับแต่มีวิธี ที่เรา สามารถลองทดลองดูว่าได้ว่า เราใช้แล้วมันแก้ ง่วงแก้เคลิ้มหรือ วิธีนี้พอทำแล้ว มันแก้แบบอาการวอกแวก อาการคิดเยอะ หรือเปล่านะครับ ก็ลองดู ย้ำทวนให้อีกทีครับถ้าสติเราอ่อนเราก็ เร่งลมครับบังคับลมเร่งลมหรือโชกลม ร่างกายมันก็จะแบบค่อยๆเฟรชขึ้นมาสติมันก็จะเต็มขึ้นมา พอสติมันขึ้นมาจากภวังค์ขึ้นมาจากเคิร์มเสร็จปุ๊บมาอยู่ตรงกลางเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ปล่อย ให้ร่างกายหายใจตามปกติเราก็จับลมไปตามปกติถ้าเราเจออีกเราก็ทำอีกนะครับส่วนท่านที่ ฟุ้งซ่านท่านที่คิดเยอะเฮ้ยคิดเรื่องนู้นขึ้นคิดเรื่องนี้เข้าไปหลับตาปุ๊บมันคิดปั๊บเงี้ยให้เรา มาบังคับลมให้ช้าๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆช้าๆทำช้าๆค่อยๆช้าๆบังคับไปเรื่อยๆ จน ความฟุ้งซ่านหรือความตึง ความแข็งของจิตเนี่ยมันหายไปเพราะมันหายไปโอเค จิตรู้สึกว่าไม่หนักจิตรู้สึกว่าไม่ได้เคลิ้มไม่ได้เบาไม่ได้อะไรละโอเค รู้สึกว่ากลางๆละโอเคเราก็ปล่อยการบังคับ แล้วเราก็เอาสติมาวางไว้ที่จมูกแล้วก็ ฝึกสมาธิของเรา ต่อไป นะครับผม โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ ฝึกจับลม นะครับฝึกอานาปานสติอยู่โดยไม่ต้องแบบเฮ้ยง่วงออกไปล้างหน้าง่วงออกไปทำนู่นทำนี่นะครับ ก็ลองดูนะครับผม ประมาณนี้โอเค ฝากไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YuraVerse ด้วยนะครับคอมเมนต์ติชมแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเต็มที่นะครับท่านใดจะส่งการบ้านหรือสอบถามอะไรก็สามารถเข้ากลุ่มมาได้เช่นกันนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ